อย่านะลูกข้าวโพดพี่แมวจะกิน พี่แมวจะขอกินข้าวโพดแล้ว ว้ายเหยียบพี่แมวแล้วลูก
เดี๋ยวมันกัดนะลูก
<laughs> แมว
ชอบเล่น
อย่าอู้ตายแล้วลูกอุ้ยจะหอมแมวเดี๋ยวข้าวโพดโดนพื้นจะหอมแมว
หอมได้ไงลูก
อ่ะ จะทำเสียง
อุ้ยเรียก
ทำเสียง ฮะ ไหนลูกเรียกพี่แมวทำไง อ่ะเห็นพี่ปั่นจักรยาน พี่แมว ไหนไหน
ฉันเมื่อวาน มาเห็นรถไอ้ดิวขี่ไม่ยอมอยากออกเลย ดีนะมันไม่กัดเนาะ
ตัวนี้ใจดี ไหนไหนอายุโชว์ไหนอะ พี่แมว
ก่อนมันออกเล่นหรือวิ่งเล่นแบบนี้แล้วมันจะได้แข็งแรง แต่ในบ้านร้ายก็ไม่ดีนะ
ใช่ แมว แม
อันลูก
ว
นั่น
นี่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 
โกงหลังให้ขึ้นแล้วนั่นมันโกงหลังให้ขึ้นแล้วเร็วเร็วเร็วขึ้นแล้ว
นี่ขี่พี่แมวเลย อะขี่เลย อย่าเหยียบนะลูกพี่แมวเจ็บนะ วาย <laughs> อุ้ยอุ้ย เอ้ยพี่แมว พ่อมาแล้ว พี่แมวเหมียวเหมียว เมียว เมียวเมียว พี่แมวเมียวเมียว
ต่อไปบางเตียงบางใบนะต่อไปล่ะ
จับตัวเลย อ่ะ อ่ะ เปิดยังกุญแจ
วิ่งวิ่งแล้วมา